ดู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 ฝุ่นก่อนดู
ดูดฝุ่นค่ะดูดฝุ่น
ดูดูดู
โอ้น่ารักด้วยโอ้จะกรี๊ด
น่ารักด้วย กรีดด้วยกรีดด้วยกรีด
โอ้ดูดฝุ่นแล้วก็กรี๊ดไปเลยสิคะ
งัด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 
โอ้โห
อาศัยก่อน งัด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 
น่ารักจริงๆเลยลูกสาวของแม่
ดูดูดู
ดูดฝุ่นค่ะดูดฝุ่น
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม หลังจากที่เราทำภารกิจกับคุณปู่ทองไว้เสร็จตอนนี้เราก็มาทำภารกิจให้ลูกสาวเรานะครับ มาขนหญ้ามาให้ลูกนะครับผม
นี่ค่ะพี่ๆหญ้าตัดไว้ตั้งแต่เช้ามืดนะคะนี่เราก็มาขนหญ้าไปให้ลูกครับคือที่มาขนสายหน่อยเพราะว่าเมื่อวานหญ้าที่บ้านก็ยังเหลืออยู่นะคะพอให้ลูกได้กินตอนเช้าได้อยู่ค่ะแล้วก็มีต้นสับปะรดด้วยนะคะ
หญ้าเราตัดไว้ตอนเช้ามืดเลยนะครับ
นี่ก็มาขนหญ้าอันนี้คือสวนหญ้าที่เราปลูกนะคะ
ใช่ครับผม
ที่พี่ๆชมไลฟ์สดกันในตอนนั้นนะ
นี่ตัดไป
<coughs> อุ้ย
3 รอบแล้วนะครับ
<coughs> อุ้ย ตาอ้วนเธอต้องอาบน้ำแล้วนะ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะพี่ๆอันนี้คือหญ้าสวนที่เราปลูกนะคะสวนหลังโรงเรียนค่ะ สวยเลยนะคะอุ้ย เนี่ยค่ะเหลือเยอะเลยค่ะพี่ๆ เนี่ยค่ะฝั่งโน้นค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้ตัด3 รอบแล้วนะคะ <laughs> ตรงนี้ตัด3 รอบแล้วค่ะพี่ๆในปีนี้นะคะ ปลูกยาวไปนู่นค่ะสวนทางโน้นก็ตัดแล้วค่ะ นี่ก็มาสวนนี้ค่ะอุ้ย อันนี้เครือแดงเหรอลุง แมนบอ อันนี้แมนเครือแดงบอ เอาไปให้ลูกด้วยค่ะ โอ้ยต้นเขาใหญ่ต้องใช้
ดึงข้างล่างดึงข้างล่าง
เดี๋ยวนะ บ่ออก เก่งแล้วค่ะพี่ๆน้องนิก เอาเครือแดงไปฝากลูกด้วยค่ะ ยาดีทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย โอ้ ได้อาหารไปให้ลูกแบบนี้ก็ดีใจค่ะ บาบ่ออกลูกอ้วน อันนี้เท้าออกก็เอามีดมานี้ นี่ขนหญ้าไปให้ลูกก่อนค่ะ เดี๋ยวให้เอามีดตัดอู้มีหลายต้นเลยตาอ้วน อู้มีแต่ยาดีทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยนี่อีกค่ะ นี่ค่ะขนหญ้าไปเต็มๆวันนี้ลูกสาวก็ จะได้กินหญ้าอิ่มๆเลยนะคะ ถอยมาอีกจ้าเพราะว่าไกลนะคะ พาพี่ๆมาทักทายกันที่สวนหญ้าค่ะวันนี้ เห็นน้องช้างอยู่เชือกหนึ่งนะคะใต้ต้นไม้ ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะคะ กินหญ้าอยู่ค่ะ โอเค มาเลย โอเคพอดีแล้วลุง น้องนิกแพ้หญ้าขุนขนนะคะพี่ๆช่วยเหลือตาอ้วนไม่ได้เลยนะคะ โดนหญ้าเนี่ย ขึ้นแบบลมพิษเลยนะคะพี่ๆขึ้นผื่นเป็นแผ่นแบบนั้นเลยนะคะ ทีแรกคิดว่าแต่ตัวเองอ่ะอดหลับอดนอนนะคะที่ไหนได้ไปหาคุณหมอ แพ้หญ้าแบบ 100% เลยค่ะพี่ๆได้แต่ให้กำลังใจลุงอ้วนนะคะ ต้นหญ้าสูงสวยเลยค่ะพี่ๆหญ้าที่เราปลูกนะคะ เนี่ยแหละค่ะ นี่ก็จะหมดแล้ว หญ้าน้องนางจะหมดแล้วค่ะ ตาอ้วนสู้ๆ เฮ้ย นี่ เป็นควานช้างเป็นพ่อเป็นแม่ห้ามป่วยห้ามขาดห้ามลานะคะ <laughs> วันใดป่วยนี่ลูกไม่อิ่มนะคะลูกอดนะคะ ไป หนึ่งสอง อุ้ยตาอ้วนเราว่ากลัวไหลอยู่นะ ไหลไหลไหล ต้องขึ้นไปอันนี้ก่อน ถ้าไม่ขึ้นไป เหยียบไหลเลย เราไม่ได้เอาเชือกมาไว้มัดด้วยไม่คิดว่าเธอจะตัดไปเยอะขนาดนี้ อ๋อเดี๋ยวไปให้คุณตากับ น้าโม คุณนายโดสีด้วยค่ะ เดี๋ยวเรา ช่วยดูตาอ้วนก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปหาคุณตาน้าโมคุณนายโดสีกันต่อนะคะว่า ภูเขารุ่นใหญ่เขาอยู่อย่างไรกันนะคะ ต้องใช้เชือกมัดแล้วตาอ้วนถ้าไม่มัดตกแน่นอน เอาไปไม่หมดแน่นอนเดี๋ยว ช่วยตาอ้วนมัดเชือกผูกเชือกต้นหญ้าไว้ก่อนนะคะเผื่อบางทีเรา ขับโอเคเชือกมีอยู่โอเคค่ะเผื่อบางทีเราขับไปหันมาอีกทีอ้าว ต้นหญ้าอยู่ไหน <laughs> ทำไมมาแต่รถคันเปล่านะคะก็เลยต้องผูกเชือกไปด้วยนะคะ เลย เดี๋ยวเราไปหาสองสาว คนสวยของเรากันค่ะพี่ๆสองสาวสองสีพี่น้องนะคะคุณนายโรสีคุณนายนโมไปดูกันครับ <laughs> คุณนายโรสี พอดีคุณปู่เพิ่งให้ดื่มน้ำค่ะก็เลยจะมอมแมมกันหน่อยนะคะ <laughs> ใจร่มๆคนสวยใจเย็นๆนะค่อยๆกินค่ะ คุณนายณโมอยู่ทางนู้นนะคะพี่ๆต่อไปเราจะไปให้คุณตาแสนดีสุดหล่อของเรานะครับ อันนี้อาหารรอบเย็นเอ้ยขออภัยค่ะ รอบสายของเด็กๆค่ะแต่ว่ารอบเย็นเฉยเลย มาเลยมาเลย คุณนายโด คุณนายโดสีนะคะ มาเลยลุง ไป
เอา
เอาไปให้คุณตาแสนดีของเรากันครับ ไปกันเลย หญ้าสวนเราปลูกเองนะคะ ไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มี ยาอะไรทั้งนั้นนะคะ ปลูกธรรมชาติค่ะพี่ๆ นี่ โอ้ หอบใหญ่เลยคุณตา กินอย่างสบายใจเลยค่ะ แสบเนาะ แสบๆเลย คุณตามอมแมมมากเลยนะคะ พอดี คุณตาสปาโคลนครับ เจ้าว่า63ไม่เจ๋วได้ยังไงดูขาที่5ซะก่อนค่ะ ทักทายนะเจ้าหลานๆโอเคค่ะ ลมเย็นตลอดทั้งวันนะคะ คุณตาแอบ ร่มทางนู้นก็ได้นะคะ แต่นี้คุณตาออกมากินอาหารนะคะ พี่ๆ น้ำดื่มน้ำใช้น้ำอะไรเปิดให้คุณตาตลอดนะคะ ไม่มีหิวน้ำแน่นอนค่ะ อาหารถ้าเราไม่ได้เอามาให้พี่ควานก็เอามาให้นะคะ โอเค ไปดูสองสาวคนสวยของเรากันค่ะ โอโดโด โอโดโดโด มาลูกมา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  ตาอ้วนขยับมาไกลๆหน่อยคุณนายเขาไม่กล้ากิน คุณนายเขากลัวน้องวัวโยนมาให้น้องวัวด้วย ก็ได้โยนหญ้าให้น้องวัวกินด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันกินด้วยกันนะ โอเค น้ำหมูก็สุขกายสบายใจอยู่ทางนี้ค่ะ คุณนายโดก็งงๆกันอยู่นะคะ ฉันกินก่อนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปหาตาแป๋วกับพ่อกันต่อไปค่ะ ใครอยากกินกล้
ดู
วย
ดูดูดูไหนดูคุณยังไงดูคุณก่อน
โอ้ น่ารัก
ดูดูก่อนดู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 คุณก่อนดู
ดูดฝุ่นค่ะ ดูดฝุ่น
ดูดูดู น่ารักด้วย
โอ้น่ารักด้วยโอ้จะกรี๊ด
กรีดเลยกรีดเลยกรีด
โอ้ ดูดฝุ่นแล้วก็กรี๊ดไปเลยสิคะ
งั ดงัดงัด
โอ้โห
ใช่ก่อน งัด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 
น่ารักจริงๆเลยลูกสาวของแม่
ดูดูดู
ดูดฝุ่นค่ะ ดูดฝุ่น โอ
เอานี่กล้วยอยู่นี่ลูกกล้วยอยู่นี่กล้วยใครอยากกินกล้วย
้ย หนูไม่กินกล้วยแล้ว หนูจะกินหญ้าแล้ว
เอาหนูจะกินหญ้าเหรอลูก
งอแงแล้วกินหญ้าแล้ว
เอาพ่อมีกล้วยนะเนี่ยอ่ะดึง
อ๋อ
ดึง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 
กล้วยก็อยากกินค่ะ
ดึง
<laughs> ดินก็โปะพ่อ อ่ะ
ดึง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 เอา
ดึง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 ยังไง ดึงดึงยังไง
เอาดึงไง
ไม่สนอะ หิวหญ้า ไม่สนอะ
เอาง่ายๆลูกอ่ะดึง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  โอ้ย
อ่ะป้อนเลยพ่อจ๋าเดี๋ยวให้น้องนางกินหญ้าเลย
โอ้ย
ป้อนเลยป้อนเลย อร่อยเลยจ้า
มาจะได้กินยา
อร่อยเลยพี่จ๋าพรุ่งนี้วันอาทิตย์บ้านหนูขายกล้วยนะคะยังไง
เครื่องดูดฝุ่นน้อยเครื่องดูดฝุ่นน้อย
ฝากพี่ๆจ๋าให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ
ดูด ดูดฝุ่นก่อนนะดูดยังไงดูดอีกรอบที
ลืมดูดแล้วหรอ
อะไรดูดฝุ่นก่อนนะดูดฝุ่นก่อน
ลืมดูดฝุ่นแล
ไหนดูดฝุ่น้ยังไงไหนเครื่องดูดฝุ่นน้อยทำยังไง
ว <laughs> ปุ๊ดปุ๊ดยังไงปุ๊ดปุ๊ด
พูดยังไงดูดก่อน
นางเคี้ยวดูพ่อจ๋า
โอ้พ่อจ๋าหนูยังเที่ยวอยู่
<laughs>
อะไรดูดฝุ่นยังไงลูก
รอก่อนรอก่อน
อะไรดูดยังไง
อ้วนไอ้อ้วน <laughs>
ดูดยังไงดูดก่อนดูดฝุ่นก่อนโอ้อันนั้นของรู้ดูดก่อน อะไรดูดยังไงอันนี้สิ
เขาจะกรี๊ดเขาจะกรี๊ด
โอ้กรีดด้
โอ้กร
วี
๊
ยดูดก่อนดูดฝุ่นก่อนไหนดูดยังไง
ด
ดูดก่อน
ไอ้ยะดูดฝุ่นดูดฝุ่น้โอ้ดูดฝุ่นแล้วก็หนูจะกรี๊ดบ่ลูกเก่งที่สุดเลยนะคะ
โอ หมดแล้วกินมือพ่อมาได้ลูกไปกินห้ญ้าปะ
หมดแล วเดี๋ยวพรุ่งนี้กินกล้วยกันนะ
กินหญ้าก่อน
พรุ่งนี้กล้วยสุกกินกล้วยด้วยกันนะลูกนะ อันนี้ก็กินหญ้าที่เราตัดมาให้ลูกๆค่ะพี่ๆพ่อแสนกินอยู่ทางนี้นะคะ เห็นลูกๆทั้งห้าได้กินได้อิ่มท้องเราก็ดีใจค่ะพี่ๆลูกอิ่มเราก็ดีใจนะคะ ให้กล้วยตาแป๋วแล้วก็
ขอกล้วยก่อนคนชู
ไม่ลืมพ่อจ๋านะครับโอ้โหเสียงหล่อเลยนี
ปากขอกล้วยก่อน ขอก่อน ตีปากก่อนตี่ปากไหนตีปากขอกล้วยก่อนขอกล้วย
โอ้ขอครับขอคร
ขอก่อนขอัก่อนคนชู
บ โอ้ ขอพ่อจ๋าครับหิวเหมือนกันครับ
ขอก่อนตีปากก่อนตีปากขอกล้วยก่อนคนชู
ขอครับผมขอนะครับผมขอครับ
อะไรขอยังไงขอก่อนขอตีปากก่อน
รูปหล่อจริงๆเลย
ตีปาก
ไอ้ยะไอ้ยะขอครับหิวแรงครับขอไม่ไหวครับหิวเหลือเกินครับพ่อครับ อ๋ออร่อยเลยนะคะ อันนี้กล้วยจากพี่เล็กสนับสนุนไว้รอบก่อนนะคะยังมีเหลืออยู่2 เครือนะคะ กล้วยรอบนี้มาน้อยค่ะพี่ๆเพราะน้องนิกไม่ได้ลงเยอะเพราะว่าต้องเตรียมงานด้วยนะคะยังไงฝากพี่ๆอุดหนุนตาแป๋วแหววในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมูอ้วนด้วยค่ะผิดพลาดอย่างไรขออภัยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะหมูอ้วนขอตัวไปกินหญ้าก่อนค่ะสวัสดีค่ะทุกๆท่านขอบคุณนะคะ